สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ตอนนี้ท่านกำลังอยู่กับช่อง YouTube แนตตี้จี้จุดดวงนะคะพบกับอาจารย์แนตตี้เช่นเคยนะ วันนี้อาจารย์จะมาพยากรณ์ดวงชะตาของชาวราศีพฤษภประจำเดือนสิงหาคมพุทธศักราช 2564 สำหรับชาวราศีพฤษภหรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 14 พฤษภาคมจนถึงวันที่ 13 มิถุนายนนะคะ หรือท่านไหนที่ผูกดวงวางลัคนาตามเวลาเกิดแล้วได้ลัคนาราศีพฤษภ ก็สามารถที่จะมารับชมรับฟังอาจารย์พยากรณ์ได้เช่นเดียวกันนะคะ แต่ก่อนที่จะไปพยากรณ์ดวงชะตาอาจารย์มีผ้าปูนะคะ ได้ผ้าปูผืนใหม่มานะคะ เป็นลายกวางนะ ที่ปักด้วยได้ที่ค่อนข้างที่จะมีคุณภาพนะคะ แข็งแรงนะคะ และมากไปกว่านั้นก็จะมีการสอดแทรกด้วยยันมงคลทางด้านศาสตร์ตะวันตกก็คือยันลูนนะคะ เป็นการเสริมในเรื่องของโชคลาภความสำเร็จความก้าวหน้าด้วยนะคะ ท่านไหนที่อยากได้ผ้าปูนะคะ ไปวางของมงคลของตกแต่งบ้านนะคะ หรือไปวาง เพื่อประดับบ้านเสริมฮวงจุ้ยเรียกเงินเรียกทองเรียกโชคเรียกลาภและความสำเร็จนะคะ หรือว่าให้คนรักใคร่และเมตตาด้วยนะคะ ก็สามารถติดต่อไปได้ที่ทางช่องทาง นามบัตรพี่หมอเกรซได้เลยนะคะ ก็จะมีให้เลือกหลายสีเลยนะคะ ตัวลายกวางนะคะ ผ้าก็เป็นผ้าที่ค่อนข้างที่จะมีคุณภาพด้วยนะคะ เป็นผ้าที่แบบแข็งแรงทนทานด้วยนะ ค่ะ ทีนี้อาจารย์จะมาใช้ไพ่ นะคะ The Elemental Wisdom Tarot นะคะ หรือไพ่ทาโร่นั่นเองนะคะ หรือไพ่ยิปซีมาพยากรณ์ดวงชะตาของชาวราศีพฤษภกันนะคะ อาจารย์ขออนุญาตเป็นตัวแทนในการจับไพ่ให้กับชาวราศีพฤษภในเรื่องของการงาน การเงิน ความรักโสดและไม่โสด ในเรื่องของสุขภาพแล้วก็การเสริมดวงชะตาให้กับชาวราศีพฤษภด้วยนะคะ ไพ่ใบแรกขึ้นมาเป็นไพ่ของ7ถ้วยนะคะ ถัดมาเลยค่ะเป็นไพ่ของ3เหรียญ ถัดมาเป็นไพ่ของ1ไม้เท้า นะคะ ถัดมาเลยค่ะเป็นไพ่ของ8ไม้เท้า ถัดมาเลยค่ะเป็นไพ่ของพระสังฆราช ถัดมาเลยค่ะเป็นไพ่ของอัศวินถือไม้เท้า นะคะ ถัดมาเป็นไพ่ของ Justice นะคะ หรือความยุติธรรมนั่นเอง นะคะ ถัดมาเป็นไพ่ของราชินีถือดาบ ถัดมาด้วยค่ะเป็นไพ่ของ6ไม้เท้านะคะ และใบสุดท้ายเลยค่ะเป็นไพ่ของ Lover เลยนะคะไพ่ของชาวราศีพฤษภนะคะที่ขึ้นมาเนี่ยค่อนข้างดีเลยนะเดือนนี้ต้องบอกเลยว่าชาวราศีพฤษภในเดือนนี้น่าอิจฉามากเลยนะคะไพ่ขึ้นมาค่อนข้างที่จะค่อนข้างดีเลยแหละนะ ในเกือบจะทุกๆเรื่องเลยนะคะไพ่ชุดใหญ่ที่ขึ้นมาก็จะมีในเรื่องของไพ่พระสังฆราชด้วยนะคะไพ่พระสังฆราชนะคะแล้วก็ไพ่ของ Lover นะคะคนคู่นะคะและไพ่ของ Justice ด้วยก็คือความยุติธรรมนะคะไพ่ของการเงินขึ้นมาถึงระดับถึง3เหรียญด้วยกันบวกกับว่ามีไพ่ของไม้เท้าเกี่ยวกับเรื่องของการงานนะคะขึ้นมาถึง1 2 3 4ใบและไพ่ของความรักและความ อ่อนโยนหรือว่าความหวังความสำเร็จก็ขึ้นมา ถึง7ถ้วยด้วยกันนะคะแล้วก็มีไพ่ของบุคคลก็คือราชินีถือดาบนะคะและไพ่ของพระสังฆราชด้วยนะพอขึ้นไพ่พระสังฆราชขึ้นมาเนี่ยเป็นไพ่ Major Arcana นะคะก็จะมีอิทธิพลกับชาวราศีพฤษภในเดือนนี้เช่นเดียวกันชาวราศีพฤษภเนี่ยในเดือนนี้ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นคุณจะได้รับการคุ้มครองจากผู้หลักผู้ใหญ่ นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยในเดือนนี้ผู้ใหญ่เมตตาเอ็นดูนะคะเข้าหาผู้ใหญ่จะดีนะคะเข้าหาผู้ใหญ่แล้วผู้ใหญ่จะให้คำแนะนำนะคะหรือแม้แต่กระทั่งเป็นในเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านนับถือด้วยนะคะหรือเกี่ยวกับเรื่องของ เขาเรียกว่าผู้ใหญ่หรือว่า คนที่คอยช่วยเหลือเราเนี่ยเขาก็จะกลับมาดีกับเราด้วยตรงจุดนี้นะก็ถือว่าไพ่พระสังฆราชขึ้นมาเนี่ยจากเรื่องหนักๆมันก็จะเบาลงจากเรื่องที่ดีมันก็จะยิ่งดีขึ้นไปด้วยนะคะทีนี้มาดูค่ะในเรื่องของชาวราศีพฤษภที่ขึ้นมาเนี่ย โดดเด่นเกือบทุกเรื่องเอาเรื่องของการงานก่อนนะคะชาวราศีพฤษภในเดือนนี้นะคะในเรื่องของการงานนะคะในเรื่องของการงานอาจารย์มองว่าใครที่ทำงานเกี่ยวกับเรื่องของการบันเทิง งานโฆษณา งานขายของออนไลน์นะคะงานเกี่ยวกับเรื่องของต่างประเทศกับคนต่างชาตินะคะงานเกี่ยวกับเรื่องของการให้คำปรึกษานะคะหรือแม้แต่กระทั่งงานที่เกี่ยวกับเรื่องของสายช่างงานซ่อมบำรุงงานแก้ไขปัญหาต่างๆงานเกี่ยวกับของสวยงามนะคะแล้วก็การขายพวกวิตามินอาหารเสริม detail ยา นะคะหรือยารักษาโรคด้วยนะคะหรือธุรกิจเกี่ยวกับเรื่องของการ บำรุงรักษาสุขภาพเนี่ยชาวราศีพฤษภในเดือนนี้อาจารย์ต้องขอแสดงความยินดีให้กับคุณด้วยนะคุณจะมีโอกาสขยับขยายในเรื่องของการงานไปในทางที่ดีอาจจะมีการในเรื่องของการขยาย สาขาที่คุณขยายอยู่เนี่ยอาจจะมีการขยายต่อเพิ่มเติมนะคะหรืออาจจะมีออเดอร์เข้ามาค่อนข้างมากหรืองานที่อาจารย์บอกทั้งหมดทั้งมวลเนี้ยจะมีความราบรื่นและประสบความสำเร็จค่อนข้างดีเลยนะก็ถือว่าชาวราศีพฤษภเนี่ย มีโชคเกี่ยวกับเรื่องของการงานแต่ท่านไหนที่ไม่ได้ทำงานที่อาจารย์บอกเลยนะคะก็ประสบความสำเร็จเช่นเดียวกันงานจะมีความก้าวหน้าบางท่านอาจจะมีการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือได้รับการทำงานเป็นตัวแทนของบริษัทหรือตัวแทนขององค์กรต่างๆที่คุณทำด้วยก็ถือว่าได้แสดงความสามารถ ให้ประจักษ์อาจจะมีการปรับตำแหน่งปรับขั้นหรือการปรับเปลี่ยนตำแหน่งโยกย้ายไปตำแหน่งที่ดีขึ้น นะคะใครที่รองานอยู่ก็มีเกณฑ์ได้งานใครที่ยังไม่มีงานก็สมัครงานก็มีเกณฑ์ที่จะได้เพราะฉะนั้นในเดือนนี้ไพ่ที่ขึ้นมาค่อนข้างดีมากเลยอ่ะน่าอิจฉาชาวราศีพฤษภด้วยนะคะและมากไปกว่านั้นนะคะก็จะมีคนเมตตาเอ็นดูจะมีเพื่อนคอยสนับสนุนช่วยเหลือเพื่อนร่วมงานก็ดีทีมงานก็ดีจากที่เคยทะเลาะกันก็จะกลับมาดีกันอาจจะมาช่วยเหลือกันมาแก้ไขปัญหาร่วมกันนะคะแต่ขออย่างเดียวก็คือว่าอย่าหาเรื่องนะคะอย่าหาเรื่องในที่นี้หมายความว่าอย่าสร้างปัญหา นะคะให้เกิดในที่ทำงานเช่นในเรื่องของลักซ้อนซ่อนเร้นพวกนี้จะต้องระวังอาจจะเกิดในที่ทำงานก็ได้การคบแบบลับๆไม่เปิดเผยระวังนะคะตรงจุดนี้ในเรื่องของการงานในเมื่อมันดีแล้วเนี่ยก็ขอให้คุณเนี่ย รีบมุ่งมั่นในเรื่องของการงานนะคะจะมีออเดอร์เข้ามามีลูกค้าเข้ามาค่อนข้างดีนะคะแต่ลูกค้าที่เป็นเพศหญิงเนี่ยอาจจะเป็นจุกจุกจิกจิกวุ่นวายจุกจุกรู้เรื่องรู้มาก อาจจะแบบว่าเรื่องมากด้วยนะคะก็ขอให้ชาวราศีพฤษภเนี่ยอย่าเพิ่งรำคาญนะเพราะว่าเขาเนี่ย จะเป็นคนที่แบบ จุกจิกไปงั้นแหละแต่จริงจะซื้อนะเพราะฉะนั้นถ้าคุณเข้าถูกทางรู้จักเอาใจรู้จักเสนอโปรโมชั่นของแถมจัดเซตนู่นเซตนี่นะรับรองเขาติดคุณตลอดเลยนะคะดีไม่ดีเขาจะแนะนำลูกค้าใหม่ให้คุณด้วย นะสำหรับใครที่ทำงานเกี่ยวกับเรื่องของการมีลูกค้าการไปติดต่อเรื่องของการงานก็มีเกณฑ์ผ่านราบรื่นนะคะให้เขาหาผู้ใหญ่มีปัญหาอะไรก็ขอให้ผู้ใหญ่เนี่ยช่วยพูดช่วยคุยช่วยเจรจาไกล่เกลี่ยให้ก็จะเป็นผลดีด้วยกับคุณนะคะถึงแม้ว่าผู้ใหญ่เนี่ยอาจจะแบบว่าอาจจะแบบผัดผ่อนวันที่จะช่วยคุณแต่อย่างน้อยเขาก็ช่วยนะเขาก็แอบช่วยคุณอยู่ด้วยก็ถือว่าเป็นเรื่องดีนะคะในเรื่องของการงานอาจารย์มาว่า happy มากเลยนะคะและท่านไหนที่ทำงานเกี่ยวกับเรื่องของการขายตัวแทนนายหน้าอสังหาริมทรัพย์หรือเกี่ยวกับเรื่องของรถด้วยนะก็ถือว่าเป็นมีเกณฑ์ไปในทางที่ดีพวกเซลล์เนี่ยอาจจะปิด job ได้เปอร์เซ็นต์ค่าคอมมิชชั่นด้วยเกี่ยวกับเรื่องของการงานก็ถือว่าไปได้ดีนะเนาะชาวราศีพฤษภเนี่ยไพ่ขึ้นมาค่อนข้างดีนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยทำอะไรเนี่ยก็ขอให้ทำอย่างชัดเจนตรงไปตรงมาอย่าทำผิดกฎ ของบริษัทอย่าทำอะไรที่มันสุ่มเสี่ยงต่อกฎหมายเพราะเนื่องจากไพ่ Justice ขึ้นมาเนี่ยเป็นการย้ำเตือนว่าคุณจะต้องทำอะไรให้มันถูกต้องเพราะสิ่งที่จะตอบแทนคุณเนี่ยมันก็จะตอบแทนตามเนื้องานที่คุณได้ทำหรือการกระทำของคุณถ้าคุณทำดีอยู่แล้วท่านไหนที่ทำดีอยู่แล้วไม่ต้องกลัวค่ะเดือนนี้คุณจะได้เจอ ผลดีตอบแทนอย่างแน่นอนแต่ท่านไหนที่ผ่านมาทำอะไรที่มันค่อนข้างเทาๆหรือว่าสุ่มเสี่ยงเนี่ยเขาจะต้องระมัดระวังตรงจุดนี้ด้วยนะคะอาจจะมีเกณฑ์ในเรื่องของการที่ว่า ถ้าผิดพลาดเนี่ยจะมีการ เกี่ยวกับเรื่องการฟ้องร้องหรือว่าการดำเนินคดีเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นตรงจุดนี้คุณจะต้องระมัดระวังตรงนี้ด้วยนะทำอะไรก็ทำให้มันถูกต้องนะคะในเรื่องของการงานแม้กระทั่งการเงินด้วยที่จะพูดถึงตอนนี้นะในเรื่องของการเงินอาจารย์ก็มองว่าในเรื่องของการเงินเนี่ยคุณมีเกณฑ์ที่ดีในเรื่องของการเงินนะคะมีการซื้อได้ขายคล่องเก็งกำไรก็ยังได้นะคะการเงินก็ราบรื่นหาได้มีเกณฑ์ได้โชคจากเรื่องบ้านอสังหาริมทรัพย์ที่ดินด้วยในเดือนนี้มีโชคจากการเสี่ยงนะคะการติดต่อพูดคุยเจรจาเกี่ยวกับเรื่องของการเงินก็มีเกณฑ์ประสบความสำเร็จค่อนข้างแฮปปี้เลยอะนะเพราะฉะนั้นชาวราศีพฤษภนะคะเดือนนี้น้ำขึ้นรีบตัก น้ำขึ้นรีบตักเลยนะคะเพราะการเงินจะค่อยๆเข้ามา ตามเนื้องานที่คุณได้ทำหรือว่าตามความสามารถที่คุณได้ทำอาจจะเป็นงาน ได้จากงานเฉพาะทางได้จากงานพิเศษได้จากงานที่ทำแบบรับจ็อบพิเศษด้วยก็จะมีเข้ามาให้คุณได้ทำมีเงินเข้ามาให้คุณได้รับด้วยนะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยในเรื่องของการเงินขึ้นมา3เหรียญเนี่ยอาจารย์มองว่าในเรื่องของการเงินถึงแม้ว่าจะราบรื่นก็จริงมีรายรับก็จริงนะคะแต่ชาวราศีพฤษภก็อาจจะมีรายจ่ายอยู่บ้างนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยชาวราศีพฤษภบางท่านเนี่ยอาจจะ มีเกณฑ์ในเรื่องของการเบิกเงินที่อยู่ในธนาคารเงินเก็บมาใช้หมุนเวียนนะคะถ้าหมุนเวียนในทางธุรกิจแล้วสร้างรายได้เนี่ยอาจารย์สนับสนุนนะแต่ถ้าหมุนเวียนไปกับเรื่องไร้สาระเนี่ยอาจารย์มองว่าเพลาๆลงหน่อยนะในเรื่องนี้ถามว่าลงทุนได้ไหมลงทุนได้กับธุรกิจเล็กๆอย่าเพิ่งลงทุนใหญ่อย่าเพิ่งลงทุนก้อนใหญ่เพราะอาจารย์ดูแล้วเนี่ยในเรื่องของการงานเนี่ยที่คุณทำอยู่ปัจจุบันเนี้ยมันมีเกณฑ์ในเรื่องของการก้าวหน้าและมีรายรับเข้ามาอย่างดีอยู่แล้วนะคะเพราะฉะนั้นขอให้คุณดูสถานการณ์บ้านเมืองก่อนนะคะชะลอโครงการใหญ่ๆไว้ก่อนเอาไว้ทำตอนที่มันแบบปกติแล้วอ่ะค่อยทำนะคะทีนี้มาดูในเรื่องของการเงินคนที่ทำงานเกี่ยวกับตัวแทนนายหน้า นะคะก็จะมีเกณฑ์ได้เงินบางคนได้เงินจากหุ้นส่วนคู่ครองคนรักด้วยนะได้เงินจากการเดินทางนะคะจากการติดต่อเจรจานะคะก็จะมีเกณฑ์ได้เงินเข้ามาด้วยนะก็ถือว่าในเดือนนี้เป็นเดือนที่ดีดีมากเลยนะคะใครทำงานออนไลน์ก็จะมียอดเข้ามาแบบ ปังปุริเย่เลยนะเดือนนี้นะคะก็ขอให้ชาวราศีพฤษภเนี่ย น้ำขึ้นรีบตักเลยนะคะทีนี้มาดูในเรื่องของสุขภาพกันบ้างค่ะสุขภาพของชาวราศีพฤษภเนี่ยในเดือนนี้คุณจะต้องระมัดระวังเรื่องเกี่ยวกับการปวดหลังนะคะปวดแข้งปวดขาปวดหลังปวดขาด้วยนะคะเนื่องจากว่าไพ่ที่ขึ้นมาเนี่ยมันเป็นเกี่ยวกับเรื่องของ โครงสร้างของร่างกายนะคะระวังเรื่องของสายตานะคะอาจจะเป็นในเรื่องของสายตาอาจจะแบบผ้ามัวนะคะหรืออาจจะเป็นในเรื่องของการที่ใช้สายตามากเกินไประมัดระวังเรื่องกล้ามเนื้ออักเสบนะคะเจ็บคอนะคะหวัดลงคอหรือเกี่ยวกับเรื่องของระบบทางเดินหายใจด้วยนะคะเกี่ยวกับเรื่องของ ภูมิแพ้ด้วยนะคะที่ขึ้นมานะก็ถือว่าในเดือนนี้ในเรื่องของการงานการเงินเนี่ย ถือว่าโอเค happy ชาวราศีพฤษภนะคะทีนี้มาดูในเรื่องของความรักกันบ้างความรักของชาวราศีพฤษภในเดือนนี้เลยนะคะความรักของคุณเนี่ยคนโสดค่อนข้างมีเสน่ห์มากเลยเพศตรงข้ามให้การแบบสนใจมีคนแอบชอบมีคนแอบ รักคุณมีคนแอบเคซี่คุณด้วยนะคะคุณอาจจะได้เจอคนรักจากการติดต่อเจรจาเรื่องงานจากเรื่องของการทำงานแล้วมาเจอกันตรงจุดนี้นะคะหรือเกี่ยวกับเรื่องของสื่อออนไลน์โซเชียลด้วยนะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็ดูกันไปก่อนนะในเดือนนี้ก็ถือว่าความรักเนี่ยไม่ได้เสียหายอะไรนะคะสำหรับคนที่มีคู่ครองอยู่แล้วเนี่ยอาจารย์มองว่าในเรื่องของความรักเนี่ยก็อยู่ในเกณฑ์ที่ดีเหมือนกันนะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นอาจจะมีในเรื่องของคำพูดคำจาจะเป็นคนพูดตรงไปหน่อยในเดือนนี้นะคะชาวราศีพฤษภหรือว่าแม้แต่คนรักของคุณด้วยนะคะอาจจะถือทิฐิดื้อนะคะผิดแล้วไม่ยอมรับผิดอะไรประมาณนี้ นะคะไหลลื่นไม่ยอมรับอะไรเงี้ยแล้วก็เกิดปัญหากันขึ้นมาก็จุกจุกจิกจิกเป็นปัญหาคู่ครองเล็กๆน้อยๆเท่านั้นเองไม่ได้มีปัญหาที่บานปลายหรือใหญ่โตอะไรนะคะคนมีคู่ครองอยู่แล้วอาจารย์มองว่าในเรื่องของการครองคู่ก็จะมองไปในเรื่องของอนาคตนะคะการสร้างเนื้อสร้างตัวหรือแม้แต่กระทั่งในเรื่องของข่าวดีเกี่ยวกับเรื่องของการมั่น เกี่ยวกับเรื่องของการที่มีโครงการอยากจะแต่งงานอยากจะประกาศให้ เพื่อนได้รับรู้ให้คนได้รับรู้ให้สังคมได้รับรู้นะคะอาจจะมีการทาบทามพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของการแต่งงานการมั่นหมายกันเกิดขึ้นในเดือนนี้นะคะหรืออาจจะมีกิจกรรมทำร่วมกันเกี่ยวกับเรื่องของการต่อเติมบ้านปรับปรุงบ้านตรงนี้ด้วยหรือแม้กระทั่งอาจจะมีโครงการอยากจะได้ รถใหม่ก็ได้นะ ก็อาจจะมีเข้ามาในเดือนนี้บางคนเนี่ยก็อาจจะมีในเรื่องของการมีทายาทนะมีทายาทมีข่าวดีเกี่ยวกับเรื่องของ อะไรที่เกิดขึ้นใหม่ๆในชีวิตคู่ด้วยแต่ก็ขอให้ระมัดระวังเรื่องคำพูดที่พูดตรงนะคะบางท่านเนี่ยจุกจิกจุกจิกกับแฟนมากเกินไปจับผิดจุกจิกจู้จี้เนี่ย เดือนนี้เพลาๆหน่อยเพราะเดือนนี้เป็นเดือนที่ดีเกือบทั้งหมดทุกเรื่อง เกือบทุกเรื่องเลยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะเสียก็เสียที่ตัวคุณเองเท่านั้นนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยอาจารย์ก็พูดตามหน้าไพ่ที่ขึ้นมานะคะเพราะฉะนั้นชาวราศีพฤษภเนี่ยเมื่อรู้แล้วเนี่ยก็ให้ รักษามาตรฐานของเรื่องที่ดีเข้าไว้อย่าเอาเรื่องที่มันไม่ดีนะมาบั่นทอนเรื่องที่ดีที่จะเกิดขึ้นนะคะทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็เป็นภาพรวมของชาวราศีพฤษภนะคะขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังอาจารย์นะคะขอบคุณทุกกำลังใจที่มีให้กันเข้ามานะสำหรับท่านไหนที่ขึ้นเข้ามารับชมรับฟังนะคะอาจารย์รบกวนกดติดตามกด Subscribe และกดกระดิ่งให้อาจารย์ด้วยนะคะท่านไหนที่อยากจะรับการพยากรณ์เป็นรายส่วนตัวนะคะสามารถทักอาจารย์มาทางลิงก์ข้างล่างที่อาจารย์จะทิ้งไว้ให้ได้นะคะอาจารย์ก็ขออวยพรให้ชาวราศีพฤษภ นะคะในเดือนนี้นะคะจะเสริมในเรื่องของดวงเนี่ยอาจารย์ลืมเลยนะในเรื่องของดวงเนี่ยจะเสริมในเรื่องของดวงชะตาเนี่ยคุณทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของการ แสงสว่างได้แท่งเทียนพรรษาได้นะคะเห็นไหมว่าเป็นแท่ง คล้ายๆเทียนและมีแสงสว่างนะคะก็สามารถจะทำให้คุณเนี่ยมีความก้าวหน้ามีเรื่องดีอยู่แล้วก็ยิ่งดีขึ้นไปอีกปัญหาที่เกิดขึ้นก็คลี่คลายไปในทางที่ดี นะคะอาจารย์ก็ขออวยพรให้ชาวราศีพฤษภเนี่ยประสบความสำเร็จราบรื่นทุกประการนะคะแล้วก็สู้ไปด้วยกันนะแล้วก็อย่าลืมนะติดตามไว้นะคะสวัสดีค่ะ